สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบทเห่ชมเรือกระบวน พระนิพนธ์เจ้าฟ้าธรรมธิเบศรนะคะ หรือเจ้าฟ้ากุ้งนั่นเอง ผลงานชิ้นนี้เป็นของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กาพย์เห่เรือของเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรนะคะ หรือเจ้าฟ้ากุ้ง จะเริ่มต้นด้วยโคลงสี่สุภาพหนึ่งบท แล้วก็ตามด้วยกาพย์ยานีสิบเอ็ดต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนจบเนื้อหา เราไปดูเนื้อหาที่กล่าวถึงจะเน้นพรรณนารูปลักษณ์ของเรือ เน้นความสวยงามแปลกตา แล้วก็มีลักษณะพิเศษแบบไหนนะคะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเน้นความสามัคคี ความพร้อมเพรียงกันของพลพายนะ ใช้โวหาร การพรรณนา แล้วก็มีอุปมาเข้ามาช่วยด้วย ทำให้ผู้อ่านเกิดภาพที่ชัดเจนนะคะ ลักษณะของโคลงนะคะ กับกาพย์ในบทแรก โคลงหนึ่งบทนี้จะเป็นบทเริ่มต้น ตามด้วยกาพย์ยานีไม่จำกัดจำนวนบท แต่มีความพิเศษคือกาพย์ยานีบทแรกจะมีเนื้อความเหมือนกับโคลงที่เป็นบทนำนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นการกล่าวไปถึงการเห่ชมกระบวนเรือนะคะ เรามาดูกันในโคลงบทที่หนึ่งนะคะ ปางเสด็จประเวศด้าวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัยกิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกรแหนแห่ เรือกระบวนต้นแพร้วเพลิดพริ้งพายทอง เขาบอกว่าเมื่อพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จทางชลมารค ทรงประทับเรือกิ่ง ซึ่งพรั่งพร้อมไปด้วยพลทหารห้อมล้อมเป็นขบวน ภาพของเรือต้นนั้นงดงามแวววาวระยิบระยับจากแสงสะท้อนที่มาจากพายสีทองนะคะ ต่อมาจะเป็นกาพย์บทแรกนะคะ กาพย์ยานีสิบเอ็ดบทแรกจะมีเนื้อความเหมือนกันเลยนะคะ พระเสด็จโดยแดนชน ทรงเรือต้นงามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพร้วพรรณราย พายอ่อนหยับจับงามงอน ก็หมายถึงพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเสด็จพระราชดำเนินโดยทางชลมารคนะคะ ได้ประทับเรือต้นในการเดินทาง ภาพของเรือกิ่งนั้นดูแพรวพราวสวยงามนะคะ การพายเรือก็ดูอ่อนไหวดูงดงามพร้อมเพรียงกัน เห็นไหมคะ เนื้อความมันมีความเหมือนกันกับโคลงนะคะ ทีนี้บทที่สองของกาพย์ก็จะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาที่เป็นเป็นเห่ชมกระบวนเรือแล้วนะคะ นาวาแน่นเป็นขนัด ล้วนรูปสัตว์แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่นครั่นครื้นฟอง นาวาคือเรือค่ะ เรือนะคะ มีหลายลำมากเลย ล้วนแต่เป็นรูปสัตว์นะคะ เป็นเหมือนเป็นกองทัพทหาร กองทัพเรือนะคะ เห็นเรือนะ มีธง สวยงาม สาครลั่นหมายความว่าสาครนี่คือแม่น้ำใช่ไหมคะ เวลาที่เรือนะคะพายไปเนี่ยก็มีการใช้ฝีพายนะคะกระทบกับน้ำทำให้เกิดคลื่นทำให้เกิดเสียงดังทำให้เกิดฟองนั่นเองนะคะ ไปต่อค่ะ เรามาดูเรือลำแรก เรือครุฑยุดนาคนะคะ เป็นเรือที่มีพลทหารกำลังพายเรือด้วยจังหวะที่พร้อมเพรียงกัน พร้อมกับส่งเสียงนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าสัทพจน์นะคะ สัทพจน์คือการเลียนเสียงธรรมชาตินั่นเองนะ เรือลำต่อมาค่ะ ลำต่อมาคือสรมุก สรมุกมุกสี่ด้านเพียงพิมานผ่านมีคา ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร ก็คือเรือสรมุกเนี่ยมีมุกอยู่สี่ด้านนะคะ มีหลังคาอยู่สี่ด้าน เหมือนกับวิมานที่มาจากสวงสวรรค์ ม่านกรองก็คือมีม่านสีทองนะคะ หลังคาแดงแย่งมังกรหมายความว่าหลังคาสีแดง แล้วก็มีลวดลายมังกรประดับอยู่นะ ต่อมาค่ะเป็นเรือสมัตชัย สมัตชัยไกรกาบแก้วแสงแวววับจับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร ดั่งร่อนฟ้ามาแดนดิน ดั่งนี้เป็นอุปมานะคะ เขาบอกว่าเรือสมัตชัยเนี่ยกำลังแล่นไปในพื้นน้ำนะคะ แสงแวววับจับสาคร แสงนะคะที่ได้จากเรือจะมากรดตกกระทบกับ พื้นน้ำนะคะ ก็เหมือนกับที่มาจากบนฟ้านะคะ ล่อนลงมาสู่พื้นดินนั่นเองเนาะ ไปต่อค่ะ เรือสุวรรณหงส์ คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักเรือสุวรรณหงส์ สุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยหลังศิล เพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ ลินลาดเลื่อนเตือนตาชม เรือสุวรรณหงส์นะคะ มีผู้ห้อยอยู่ด้านหน้าเห็นไหมคะ ลอยหลังศิลหมายความว่าอะไร มันสวยงามมากเมื่อลอยอยู่บนพื้นน้ำนะคะ เพียงหงส์เป็นอุปมาอีกแล้วค่ะ ทรงพรหมินทร์ก็เปรียบเหมือนกับหงส์ที่เป็นพาหนะของพระพรหมนะคะ ที่เลื่อนมาให้เราดูเราชมนะ เรือชัยไวว่องวิ่ง รวดเร็วจริงยิ่งอย่างลม เสียงเศร้าเร้าระดม ห่มท้ายเยินเดินคู่กัน เรือชัยนะคะแล่นมาด้วยความเร็วดั่งสายลม มีเสียงไม้กระทุ้งจังหวะคอยให้จังหวะนะคะ ซึ่งเป็นเรือที่แล่นมาเคียงคู่กับเรือพระที่นั่งลำอื่นๆนะ ต่อมาค่ะเรือคชสีห์ค่ะ คชสีห์ที่ผาดเผ่นดูดังเป็นเห็นขบขัน ราชสีห์ที่ยืนยันขั้นสองคู่ดูยิ่งยง ในบทนี้จะมีเรือคชสีห์แล้วก็เรือราชสีห์นะคะ เรือคชสีห์ที่กำลังแล่นมาเนี่ยดูเหมือนมีชีวิต ส่วนเรือราชสีห์ที่แล่นมาเคียงคู่กันนั้นก็ดูมีความมั่นคงแข็งแรงนะคะ ไปต่อค่ะเรือม้า เรือม้าหน้ามุ่งน้ำแล่นเฉื่อยฉ่ำลำระหง เพียงม้าอาชาทรงองค์พระพายผายผันพยอง เรือม้าเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปข้างหน้าอย่างช้าๆ หัวเรือมีลักษณะเหมือนรูปม้านะคะ ม้าที่เป็นพาหนะของพระพายนั่นเองเนาะ ไปต่อที่เรือสิงห์ค่ะ เรือสิงห์วิ่งเผ่นโผนโจรตามคลื่น ฝืนฝ่าฟอง ดูยิ่งสิงห์ลำพองเป็นแถวท่องล่องตามกัน เรือสิงห์เนี่ยแล่นไปข้างหน้าด้วยความรวดเร็วนะคะ ดูราวกับว่าเรือลำนั้นเนี่ยกำลังจะกระโจนลงสู่แม่น้ำนั่นเองนะ ไปต่อที่นาคาค่ะ นาคาหน้าดังเป็นดูคำเม่นเห็นขบขัน มังกรถอนพายพัน ทันแข่งหน้าวาสุกรี ก็คือเรือนาคนะคะ มองดูเหมือนกับมีชีวิต แล่นมาเคียงคู่กับเรือมังกรที่เหมือนกำลังจะแข่งกันที่ท่าวาสุกรีนะคะ ต่อมาเป็นเรือเลียงผา เลียงผา ง่าเท้าโผน เพียงโจรไปในวารี นาวาหน้าอินทรีที่ปีกเหมือนเลื่อนลอยพโยม ก็คือเรือเลียงผาเนี่ยทำท่าเหมือนกำลังจะกระโจนลงน้ำ ส่วนเรืออินทรีก็มีปีกเหมือนกำลังลอยอยู่ในอากาศนั่นเองนะคะ บทนี้มีสองลำ ในบทสุดท้ายนะคะ เขาก็จะกล่าวถึงเนื้อหาโดยรวมนะคะ ว่าบรรยากาศโดยรวมเป็นยังไง อย่างที่บอกว่าดนดีมี่อึงอน ก้องกาหนพลแห่โหม หูฮึกครึกครื้นโครม โสมนัสชื่น รื่นเริงพล หมายความว่าเสียงพลทหารเนี่ยโห่ร้องอย่างครึกครื้น ทำให้เกิดเสียงดนตรีนะคะ ดังดังดังสนั่นไปเลย มีเสียงก้องจากแตรงอน แล้วก็มีความรื่นเริงในหมู่พลทหารที่พายเรือนะคะ ส่วนตัวบทสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะพูดเกี่ยวกับเอ่อเห่ชมเรือนะคะ แล้วก็โยงไปสู่เห่ชมปลานะ กรีธาหมู่นาเวศจากนคเรศโดยสาชน เหิมหื่นชื่นกมลยนมัจฉาสารพันมีนะคะ อันนี้ก็บ่งบอกว่าการเคลื่อนขบวนของเรือนั้นดูเข้มแข็งเห็นภาพที่น่าชื่นใจมากเลยนะคะ มองไปในน้ำก็มีปลานะคะ หลากหลายชนิดมากเลย ทีนี้บทนี้นะคะจะเป็นบทที่จะเชื่อมโยงไปสู่บทเห่ชมปลานะคะ คำศัพท์ค่ะ ประเวศ การเข้ามา การเข้าถึง การเข้าสู่ ด้าว แปลว่าแดน ชลาลัย ทางน้ำ นาวา เรือ กิ่งแก้ว ชื่อเรือพระที่นั่ง เรือต้น เรือของพระเจ้าแผ่นดิน สาคร ท้องน้ำ แสนยากร หมู่ทหาร กองทัพ พลพาย ทหารที่พายเรือ เหิมหื่น ยินดีอย่างแรงกล้า ฮึกเหิม อ่อนหยับ ขึ้นลงอย่างเนิบๆ